พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
การกำหนดให้ละเอียดลงไปก็ยังทำไม่ได้ แล้วพองหนอยุบหนอแล้วก็หายใจยาวก็ไม่ได้ หายใจได้สั้นๆเลยยาวนั่น มันก็ไม่ได้จังหวะเลยก็พองก็ยังไม่ทันหนอมันก็ยุบยุบยังไม่ทันหนอมันก็พองไปอีกเนี่ย เลยก็ไม่ได้จังหวะ เลยทำไปทำมาไม่พองไม่ยุบสักอย่าง เลยก็เอาปากว่าพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอแต่พองท้องมันไม่พอง มันไม่มีความรู้สึก แต่หากว่าเราหายใจยาวๆสมาธิดีมันจะมีความรู้สึกมันจะเห็นได้ชัด พองก็ชัดยุบก็ชัด ยืนหนอก็ชัด เดินจงกรมก็ชัด ทำอะไรได้จังหวะจับโคนไปหมดสติวางได้ถูกต้อง อยู่กับจิตโดยสบายมาก นี่ออกมาอย่างนี้ชั้นต้นสำคัญมาก
สนับสนุนโดย น้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง